นี่จ้าทุกคนนะฮะ อันนี้ทอดสมุนไพรนะฮะทุกคน อ่าอยู่ตรงไหนรู้ไหมกินข้าวกินปลา <laughs> นี่ฮะกินข้าวกินปลาฮะทุกคนโดยลำปางปลาสดนะทุกคนใกล้กับสิริเลยฮะ สิริ Boxtel เราชอบมากเลยใกล้กันมากเลย จริงๆจากตรงนี้กินข้าวกินปลานะทุกคนไปสนามบินสองกิโลนิดๆแล้วก็ไปเซ็นทรัลก็ได้อะทางซ้ายเนี่ยฮะออกไป ทางขวาก็อย่างที่บอกนะไปบ้านป่องนักไป ออตรงไปนู่นน่ะตำบลพิชัยไปวัดม่อนพญาแช่ประมาณนี้เลยแล้วก็บ้านป่องนักตรงนี้ก็จะเป็นค่ายสุรศรีสามแยกแล้วก็ไปพหลโยธินแล้วก็มาบรรจบกันอย่างนี้ค่ะทุกคน ออกนะฮะไปท่าขามก็ได้ทะลุกันเมื่อเช้าอะค่ะอย่างที่เราไปในเมืองมาใช่ไหมแล้วก็กลับทางซ้ายมือทุกคนก็จะผ่านอนุสาวรีย์ตรงนี้ฮะอยู่ติดกับสิริโฮสเทลเลยก็เป็นเอ่ออนุสาวรีย์ พ่อเจ้าใช่ไหมฮะพ่อเจ้าทิพช้างไม่ใช่เจ้าพ่อนะทุกคนพ่อเจ้าทิพช้างซึ่งซึ่งเอ่อท่านเป็นบุคคลสำคัญของเนี่ยฮะเชียงใหม่ที่กอบกู้อิสรภาพจากพม่าตอนสมัยที่ล้านนาเราโดนยึดนะฮะทุกคน แล้วก็พ่อเจ้าทิพช้างจะอยู่ตรงนี้เองเดินมาไม่ไกลนะฮะจากร้านกินข้าวกินปลา พ่อเจ้าทิพช้างก็จะมีลูกเจ็ดคนนะเอาหลานเจ็ดคนซึ่งจะเป็นต้นตระกูลณลำพูนณลำปางณเชียงใหม่ทุกคนเดี๋ยวกินข้าวก่อนเอาแต่คุยนะฮะทุกคน นี่ฮะ ตักนะฮะ ง่ายๆเลยอ่ะทุกคนดูน่าทานมากเลยนะฮะ กับข้าวกับปลา จริงๆเมนูเขาเยอะนะแต่เราก็ นี่ฮะกินไม่หมดแน่นอนฮะทุกคนเมื่อกี้กล้องเป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคน นะเข้มข้นมากเลยดูหน้าตาเข้มข้นมากๆเลยทุกคน นะฮะ เอานี้ก่อนเนาะ ช้อนกลางไหมฮะอ่ะช้อนกลางฮะ วันนี้มากับฝนฮะอึ่งอ่างเงียบไปเลยฮะทุกคน อึ่งอ่างเงียบไปเลยฮะเมื่อกี้มันร้องอยู่นี่ฝนนะฮะเห็นฝนข้างนอกไหมทุกคน อ๋อนี่บรรยากาศหนังอินเดียทุกคนเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นเคเบิลน่ะเนาะ ชอบมากเลยอ่ะทุกคนเนี่ย อืม อ่ะเห็นแล้วน้ำลายไหลเป็น แตกฟองฮะทุกคน อืม อืม เข้มข้นมากเลยทุกคน อืม สุดยอดทุกคน อืม สุดยอดจ้าไข่ชะอมแกงส้ม อืม ดูสิทุกคน อืม เลิศมาก มาลำปางทุกคนอย่าลืมไปแจ้ซ้อนนะฮะนี่ก็มีคนชวนไปแจ้ซ้อนแล้วทุกคน แต่ไม่มีเวลาฮะ นะฮะ เดี๋ยวไปแล้วจะถ่ายรูปให้ดูเพราะเป็นน้ำตกที่มีบ่อน้ำร้อนอยู่ตรงนั้นด้วยก็ไปจากเนี่ยฮะร้านกินข้าวกินปลาออกไปตรงนี้ฮะน้ำตกแจ้ซ้อนจะไปทางนี้ ไปทางผ่านค่ายสุรศักดิ์และตรงไปนู่นนะฮะ ใช่ไหมอืมใช่ใช่ใช่แต่ถ้าไปทางนี้ก็จะไปเอ่อสนามบิน ไปจังหวัด ตากแต่ถ้าตรงนี้จะไปในพะเยา นะฮะทุกคน ถูกไหมก็คือถนนซุปเปอร์ไฮเวย์จำง่ายๆมันจะขนานกับ จริงๆมันจะขนานวนกับเส้นพหลโยธินอยู่เหมือนกันนะพูดแล้วยังงงนะฮะเอาเป็นว่าไม่พูดดีกว่าทุกคนเวลามาแล้วเนี่ยทุกคนหาทางกันเอาเองนะฮะว่าร้านกินข้าวกินปลาอยู่ใกล้กับโรงแรมสิริ Boxtel น่านอนมากแล้วก็ร้านกินข้าวกินปลาจะอยู่ใกล้กับป่องนักนะฮะซึ่งเป็น location ที่ละครช่องสามมาถ่ายนะทุกคน เรื่องหนึ่งในซวงที่มียาย่ากับเจมส์จินะฮะ แล้วก็เทพบุตรจุฑาเทพ สวยมากทุกคนจะได้เห็นแบบเขาจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะว่าฉากไหนฉากไหนเปิดให้ดูในในบ้านป่องนักเลยทุกคน อืม แล้วก็จะเห็นห้องสงฆ์ ห้องเสวยพระกยาหารนะฮะ ไม่ใช่แบบนี้นะฮะจะเป็นแบบ โอ้โหอลังการมากแบบโบราณแบบไทยๆเลย ชั้นสองฮะ ฮะ แล้วตรงหน้าปากทางสามแยกก็จะติดป้ายว่า บ้านป่องนักจะเป็นที่สองกษัตริย์เคยมาประทับอ้างแรมสองกษัตริย์ก็คือรัชกาลที่เจ็ดกับรัชกาลที่เก้าทุกคนอืม อืม น้ำจิ้มก็อร่อยทุกคน อืมดูสิ อืม อร่อยมาก จริงๆเราจะกินกับข้าวเป็นอย่างๆนะ อืม อันนี้สองอย่างแล้วบลังอลังการมาก น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคนสดอ่ะ ปลาสดทอดสมุนไพรทุกคน อืม อืมอร่อยมาก อร่อยมากเลยทุกคน อร่อยมาก อืม อืมดูดิน่ากินมากเลยทุกคน ว้าย ว้ายหนูจ๋า signature ของร้านที่นี่สวัสดีค่ะแหมไม่ได้ตั้งตัว signature ที่นี้มีอะไรบ้างไหนบอกพี่มาเดี๋ยวนี้อร่อยมากเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกบอกนะน้ำจิ้มอร่อยมากอร่อยมากสดมากแล้วก็นี่หาไข่ชะอมเลิศมากฉันจะกินหมดไหมเพราะว่า
ขออนุญาตนั่งนะ
ได้เลยค่ะหนูนั่งได้เลยพี่จะถามว่า ลำปาง ปลาสดแสดงว่าหนูเน้นปลาสดเหรอฮะร้านนี้
ใช่ค่ะที่นี่จะเน้นเป็นอาหารปลาน้ำจืดค่ะเป็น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 หลักนะคะ
อื ม อ่าดูสิ
แล้วก็ถ้าที่นี่อาหารที่ขึ้นชื่อของร้านกินข้าวกินปลานะคะก็จะเป็นแกงส้มกุ้งชะอมไข่ทอดค่ะแล้วก็จะเป็นปลานิลเอ่อทอดสมุนไพรแล้วก็จะเป็นเอ่อปลานิลทอดตะไคร้กรอบต้มยำปลากดคังค่ะซึ่งมีอีกหลายเมนูที่ลูกค้าชอบทานอยู่แล้วค่ะ
จ้ะ อืมอืม อืม อืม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  แล้วดูสิวันนี้เรามากับฝนนะฮะ
วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะค่ะ
วันนี้ฝนตกทั้งวันแต่ที่สำคัญคือตรงนี้เส้นทางนี้พี่ต้องมองว่าเป็นทำเลที่นักท่องเที่ยวบางทีอาจจะแบบมองว่าอุ๊ยอยู่ตรงไหนวะถ้าเราจะบอกตรงนี้จริงๆมันเส้นซูเปอร์ไฮเวย์ถ้าเกิดตรงนั้นก็ค่ายสุรศักดิ์ไปทางนี้ใช่ไหมไปไหนนะลูกถ้าไปทางเนี้ยไปทางเนี้ย
อ่าทางนี้จะไป
จากหน้าร้าน
เชียงเอ่อไปทางเชียงใหม่ก็ได้นะคะไปทางแพร่ก็ได้ค่ะแล้วจากเอ่อสนามบินมาตรงนี้นะคะ
อ่า อืม สนามบินอยู่ตรงนี้ประมาณสองกิโล
ใช่ค่ะประมาณสองกิโลค่ะไม่ไกลค่ะ
ไม่ไกลแล้วก็ถ้าไปทางนี้ก็เป็นน้ำตกแจ้ซ้อนซึ่งพี่ชอบน้ำตกแจ้ซ้อนมากเพราะว่ามันมีความเป็นน้ำตกแล้วก็บ่อน้ำร้อนอยู่ที่เดียวกันไงฉะนั้นใครมาเที่ยวธรรมชาติก็แวะมาตรงนี้ได้แล้วก็มันเป็นเส้นทางซูเปอร์ไฮเวย์ใช่ไหมฮะทะลุกันไปหมดพหงพหลนะอ้อมไปวันนี้พี่เดินไปไงก็เลยรู้ว่ากินข้าวกินปลาเนี่ย
ค่ะ
เป็นทำเลที่แบบไม่ได้ยุ่งยากเลย
ใช่ค่ะมาง่ายอยู่ติดถนนติดถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เลยค่ะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ แล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นไปวัดม่อนพญาแช่ก็ได้
ใช่
บ้านป่องนักไง
สองนับอีกนิดเดียวค่ะก็ถึงแล้วใช่ค่ะ
อีกนิดเดียวตรงนี้เลยจากสามแยกไปอีกสองสามร้อยเมตรใช่ป่องนักหนูรู้ไหมว่ามันสวยมันมีความหมายยังไงหนูรู้ป่ะ
ไม่ไกลจากค่ายทหารค่ะ อืมเดี๋ยวให้
ในหลวงรัชกาลที่เก้ากับที่เจ็ดเคยมาประทับที่นี่แล้วก็ละครไง ละครช่องสามมาถ่ายทำยาย่งยาย่าเรื่องหนึ่งในซวงเห็นไหมก็ไม่ไกลจากร้านหนูอ่ะไม่ไกลหนึ่งในซวงแล้วก็เรื่องเทพบุตรจุฑาเทพ
อืม อืม
ซึ่งพี่พี่พี่ว่าจะไปวันนี้นะถ้าฝนไม่ตกอะว่าก่อนที่จะมาทานที่นี่ไงก็กลายเป็นว่าฝนตกวันนี้ก็คงไม่ได้ไปแต่ก็ก็ก็ดีใจที่ยังได้มาเนี่ยหามาทานอาหารอร่อยที่นี่นะฮะอ่ะให้หนูอยากฝากอะไรแต่ลำปางมีของดีเยอะนอกจากจะเป็นรถม้าตลาดกองต้าก็มาที่นี่ก็ไม่ไกลไปวัด
เอ่อ
พระธาตุลำปางหลวงก็ไปทางเนี้ยฮะไปทางเนี้ยจากร้านนี้ก็ไปเลี้ยวซ้ายไปตรงไปศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย
ลำ ลำปางนะคะถ้าเกิดว่าจะมาเที่ยวลำปางเนี่ยถ้านึกถึงลำปางส่วนมากจะนึกถึงนึกถึงเซรามิกอะค่ะ
ใช
เซรามิกจะเยอะมากแล้วก็
่ อืม ซีลำ
สวยๆแล้วก็ทำแบบสวยๆเยอะ
อืมอืมอืม
เยอะเยอะเยอะกว่าเดิมอะค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ที่ลำปางนี่คือจะเน้นในเรื่องของเอ่อวัดค่ะ
วัด
วัดจะมีทุกทุกทุกที่เลยค่ะทุกซอยทุกอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อดอยพระชานที่เขาไปถ่ายรีเจนซี่อ่าใช่ไหมฮะ
ที่แม่ทะใช่ค่ะเป็น
พระธาตุลำปางหลวงที่มีเอ่ออะไรหัวกลับเหรอพระธาตุหัวกลับอะไรของเขาที่เวลาเออ
ใช่ค่ะ วัดพระแก้ว เออใช่ค่ะ
วัดพระแก้วดอนเต้า
อยู่เกาะคาค่ะ
ซึ่งมีความหมายมาก
วัดวัดเยอะมากที่ลำปางเนี่ยนะคะถ้า
อืมวัดศรีชุม
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วก็หลวงพ่อเกษม
ใช่ค่ะ
วัดเจดีย์ซาวเลอะมากแล้วจึงบอกว่าลำปางเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นไม่ได้เป็นเมืองเล่นๆนะฮะใช่ไหมอ๋อเป็นเป็นเมืองที่แบบเขาเรียกว่าครบอะวัฒนธรรมล้านนาแล้วก็มีมีความเป็นแซบเนี่ย
ใช่
เป็นมีความเป็นแซ่บฉันชอบมากอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมากอร่อยมากนี่มามาที่
อร่อยไหมคะ น้ำจิ้มนี่คือลูกค้าชอบมากแบบ
เอออร่อยมากและที่ต้องต้องต้องมาในช่วงแบบเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเกิดมีคนอื่นมานั่งนะฉันจะไม่กล้าพูดเสียงสูงแบบนี้
อร่อย
<laughs> ฉันจะต้องแบบว่าต้องออกไปข้างนอกแล้วก็แบบว่าเคยมีนะพอออกไปแล้วแบบทำอีกคลิปหนึ่งระหว่างกลับแล้วก็แบบอุ้ยอร่อยมากคือแบบว่าเราต้องคือเราแบบบางทีอยู่ในร้านเราจะไม่กล้าไงเกรงใจประมาณนี้อะฮะขอบคุณหนูมากนะหนูน่ารักมากเลยอะนะคะเดี๋ยววันหลัง
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
วันหลังก็จะแวะเวียนมาหาแล้วก็จะบอกต่อฮะเพราะช่องของพี่อะช่องของพี่จะเป็นช่องที่บอกต่อสิ่งดีๆอร่อยอร่อยอร่อยโรงแรมบริการดีๆถ้าไม่ดีนะเนี่ยฮะถ้าของหนูนะถ้าเกิดไม่อร่อยนะเดี๋ยวพี่จะลบคลิปทิ้งไม่โพสต์ให้นะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ค่ะแต่รับรอง
<laughs>
ไม่ได้ลบแน่นอน
ใช่ถูกต้องถูกต้องอร่อยจริงหานี้อร่อยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะกรี๊ดอีกรอบหนึ่งดีไหมนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะหนูนะที่แบบว่าตอบคำถามอะไรที่เกี่ยวกับลำปางแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับร้านนะฮะปลาสดๆนะฮะเมนู signature ขอบคุณนะคะไม่กวนหนูแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะโอ้ยอร่อยมากทุกคน อร่อยน้ำจิ้มแบบว่า น้ำจิ้มน้ำจิ้มจ้ะอืออืม ทุกคน อร่อยมาก อืม อร่อยมากเลยทุกคน อืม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  อืมดูสิ อะไรดีๆเราก็ต้องบอกต่อทุกคน นะฮะ ลำปางไม่ได้ติดกับทะเลนะฮะเขาก็สรรหาเมนูแบบว่า ปลาสดๆมาให้พวกเราฮะอยู่ติดกับสิริโฮเทล Boxtel อยู่ตรงนี้เลยทุกคนติดกันเลยค่ะ ติดกันเลยทุกคน อร่อยมาก อืม อืมอร่อยมากน้ำจิ้มทำได้ไงอ่ะ อร่อยมากทุกคนน้ำจิ้มทำได้ไงอ่ะ ไข่ชะอมก็อร่อยทุกคนแบบ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วทุกคนอืม อืม สุดยอดค่ะ กรี๊ดแตก อืม อืม อร่อยมาก กินแล้วพุงไม่ป่องนะฮะทุกคน อืม เดี๋ยวโพสต์แล้วทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะยาวไปค่ะเดี๋ยวโฆษณาไม่เข้า กินข้าวกินปลาแล้วยังจ้ะทุกคนขอพักโฆษณาก่อนนะ